โอเคครับผมเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ URright นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Lot light เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือตอนนี้เรา Day ที่ เก้า แล้วนะ เออก็ถือว่าเป็น คลิปที่ดีนะครับเพราะว่าอยู่ใน Day ที่ เก้า แล้วซึ่งว่า ความหมายของเลขเก้าก็คือความก้าวหน้านั่นเองนะครับก็ นะก่อนที่ไปสนุกกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกไลฟ์ทุก subscribe ทุกกำลังใจ หรือว่ายอดวิวทุกทุกคนนะครับทุกไลค์ ทุกแชร์นะฮะก็คือกำลังใจดีๆนะครับในการสตรีมในการทำคลิปของผมนั่นเองนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคนละไลค์คนละ subscribe คนละแชร์นะครับผม ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะไป ลุยกันเลยนะครับใน อากิยาม่าเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมขอเอ่อผมลืมที่ซ่อมเกาะครับเดี๋ยวผมขอซ่อมเกาะสักอันหนึ่ง นะเดี๋ยวเอา เอาที่ซ่อมเกาะไปสักอันหนึ่งโอเคนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์มาฮะเกียร์มาเออใช่ใช่เกียร์มาถูกต้อง เอ่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  แป๊บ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 กระสุนไม่พอ เดี๋ยวกระสุนไปสัก เอ่อหกสิบนัดแล้วกันนะครับ โอเคไป let's go ไปครับ เกาะนี้เราเดี๋ยวผมต้องเสื้อซ่อม <laughs> ต้องซ่อมนิดนึงนะครับเกาะ อ้าวต้องเก็บไว้ในหมาอีกแล้ว กระเป๋านี่ใหญ่พอสม พอสมควรนะครับ เก็บของได้เยอะนะ อันนี้ ผมต้องเก็บตังค์ซื้อที่ ที่เอ่อ เก็บกระสุนหน่อยเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ ของเยอะนะครับถ้าเราไม่เก็บนะ ดูก่อน กล่องเก็บกระสุน มันขายตรงไหนนะกล่องเก็บกระสุน น่าจะตรงร้านค้าศูนย์ซื้อขายนะครับแล้วก็ refresh นะอันนี้ไม่มีนะครับ อ่าน่าจะตรงนี้นะครับกล่องเก็บกระสุนนะครับหนึ่งล้านห้านะฮะ โอเคตอนนี้ก็จับคู่ได้เรียบร้อยนะครับผม มาลุยกันครับ <coughs> รีบฟาร์มครับ รีบฟาร์มรีบกลับ safe zone นะฮะตอนนี้ก็เป็นการ อยากได้ปืนนะครับปืนสักกระบอกหนึ่ง ปืนไหนดีอันนี้ปะ อืม อยากได้ เอส อาร์ สิบ ป่ะไม่แน่ใจ นะครับป่ะเราลงที่เดิมนะครับป้อมยามหน้าประตู เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปค่อยขยับไปแถวแถววิลล่านะครับ โอเค let's go ครับ มืดด้วยนะอันนี้ เดี๋ยวซ่อมเกาะก่อนแป๊บนึง เกือบลืมซ่อมเกาะครับ โอเค น่าจะซ่อมเรียบร้อย อุ้ย กดผิด เอ่อร้อยหกนะครับ โอเค มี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 คนยิงกันครับ มีฮะ มีครับ มียิง มียิงกัน ไม่แน่ใจว่ามียิงตรงไหนอีกนะครับ ผมว่ามีนะ ตรงไงตรงไง เห็นปะ โอเค เรียบร้อยครับ headshot โอเค ลุยครับ <coughs> โอเค ไปครับ ลุยครับ <coughs> นี่ เอส วี ดี นะ โอเค เก็บไว้ก่อน เพิ่งขายไปแท้ๆเมื่อกี้นะครับ ได้กลับมาละ ไวปะ ไวนะ เมื่อกี้เรา headshot ไว้แถวนี้นะ อยู่ตรงไหนละ เอ่อ ตรงนี้นะครับผม โอเค โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก อันนี้ มี dog tag ด้วยนะ โอเค เก็บมาก่อน แล้วก็เงิน อันนี้ก็เงินเหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกไหมโอ้ฐานทัพนะครับห้า เออ โอเค ได้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อืม ตอนนี้ นี่น่าจะหมดแล้วนะ โอเค ยา ยงยงยายา มีแต่ชุดพันแผลนะครับ โอเค ไปเลยครับ ลุยวิลล่านี่ครับ ขออนุญาต ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อืม โอเค ไปครับ let's go ฟันไปหนึ่งที ช่วงไปหนึ่งทีครับ จริงๆบอสมันจะ drop ของโหดนะ อันนี้แต่ผมตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอเลยนะครับบอส บอสที่ drop ของโหดๆนะครับ ดูครับ หาของแถวนี้ก่อนนะ จุดประจำของเรา นะครับ มี มีครับ มี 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 มีคนยิงกันครับ แต่ผม ผมได้ยินคนยิงกันนะครับ แต่ว่า ตรงนู้น ตรงนู้น ยิงกันอยู่ ยิงกันอยู่ ยิงกันอยู่ครับ ไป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  Let's go ครับ Let's go ครับ ลุยครับ ยิงกันอยู่ข้างหน้าแต่ผมไม่ มันเห็นผมได้ไงวะ อันนี้คนปะ คนนะ ยิงสู้กับใครเมื่อกี้ เขายิงสู้กับใครครับเมื่อกี้ เหมือนจะเห็นแถวนี้นะเมื่อกี้ มีปะ เฮ้ย ผมว่ามีนะ มีครับ มีครับ มีจริงด้วย มีจริงครับ มีจริง แต่ผมงงมากว่ามันเห็นผมก่อนได้ไงนะ ผมไม่ได้เปิดฉากยิงอะไรก่อนนะ แต่ว่าเขาเห็นผมก่อนเฉยเลย นะครับ อันนี้ต้อง แย่เลยนะ อะไรที่แย่มากครับ เห็นผมก่อนเฉยเลย เฮ้ย ปืนมีลายด้วยนะ แสนสี่เลย อยากเก็บเหมือนกันนะครับ แสนสี่เนี่ย อุ้ย อุ้ย อันนี้ เฮ้ย อันนี้มัน อันนี้มัน โอ้ my gosh เฮ้ย มีคนส่องเลเซอร์อะไรมาเมื่อกี้ เหมือนมีคนส่องเลเซอร์สีม่วงมาปะ ไม่ใช่เหรอ โอ้ยนี่ โอ้ย ของดีเลยครับ มันคือของที่ผมอยากได้นะเนี่ย อุ้ย ทำไปเล่นไปนะ เฮ้ย นัดเดียวไม่แตกครับ ต้องสองนัดนะ เล่นกับระบบไม่ได้นะครับ เอาจริง
混蛋，怎么溜进来的？发现敌情！发现敌情！逃不了！是不是有人来偷货？
เฮ้ย ชุดเกราะเก็บมาให้ก่อน ทำเล่นไปนะ ของดีทั้งนั้นเลยครับ โอเค เก็บมา เก็บมา เก็บมีอะไรเก็บมาให้หมดครับ โอเค เฮ้ย เก็บอะไรมาระเบิดควันมาทำไมเนี่ย โอเคอันนี้สวยงาม โอเคหมดครับ คนนี้เขาแบกมาหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยครับตอนนี้ อืมอันนี้สามหมื่นเฮ้ย เฮ้ย คนยิงกันอีกแล้ว แถวฐานทัพนะครับ โอ้ยยิงกันจริงยิงกันจริง เอส จี สิบสองนะครับโอ้โห แหวนโอ้ แหวนเยอะเลย โอ้ โอ้โหแหวนทั้งนั้นเลยจะไป แต่งงานกับแฟนปะเนี่ย แหวนทั้งนั้นเลยครับ โอ้ my god เดี๋ยวลองไปฐานทัพดูนะ ฐานทัพเหมือนมีคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยขาหัก ดูครับไม่น่ามีอะไรเก็บแล้ววะตรงนู้นอ๋อตรงนู้นมีบ้านหลังนู้นมี ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา อุ้ยกดผิด เดี๋ยวเราไปฐานทัพดูครับเผื่อมี เผื่อมีคนต้องคิวนะครับ นึกว่ามีคนวิ่งตามไงเมื่อกี้ ไม่มีนะ โอเค airdrop ก็ยังไม่มานะตอนนี้ ถือว่าเราฟาร์มได้ไวนะครับ ระดับ เอส เอส อยู่ที่ล้านสี่นะตอนนี้ ผมว่าฐานทัพต้องมีคนใช่ปะ ขออนุญาตขออนุญาตไปดูฐานทัพแป๊บนึง แล้วฝนตกแล้วเปียกแฉะหมดเลยพื้นที่เลย ไม่ก็ ตกอะไรเวลานี้วะเนี่ย ฐานทัพมีครับฐานทัพมี ขอดูแป๊บนะ ขอเข้าไปดูแป๊บนึง นั่นไงนั่นไง คนหรือบอท
Triple kill.
โอ้นัดเดียวล่วงนะ ทำเล่นไปนะครับ โอ้ เฮ้ยเล่นเล่นกับผมไม่ได้นะ นัดเดียวล่วงเลยนะครับ อืม สวยงามครับ โอ้ปืน เฮ้ย อันนี้ต้องเก็บมา นี่ไง อ้าวของเต็ม เอา dog tag ทิ้งแล้วกัน dog tag ค่อนข้างมีเยอะ เออ แอนติบอดีไป สวยงาม เฮ้ย เปลี่ยนก่อนก่อน เออ แล้วก็เราก็ซ่อม ซ่อมก่อนนี้ก่อน โอเค โอเค เก้าสิบสองครับ ใส่กุญแจไป ปึ้ง เปิดประตู มีอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวมาดูสิ อือหือ มีฮะ มี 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 อ๋อ สามหมื่นห้า เอาทิ้งสักอันหนึ่งแล้วกัน ไป เอานี่มา เออ โอเค อันนี้หกหมื่นหนึ่ง นี่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อันนี้มี อันนี้มีจุดสามศูนย์แปด dog tag ทิ้งนะครับ เก็บ magazine มาก่อน นี่มีอะไรนะ ดูสิ มีเงินนะครับ แล้วปืนกาว อันนี้ มีปะ ไม่มีนะ ปืนที่เราอยากได้ไม่มี เอ่อ อันนี้โมซินนะครับ น่าจะเป็นพันท้ายนะครับ พันท้าย เขาเรียกว่าอะไร พันท้าย พันท้าย เฮ้ย เอ เค เอ็ม นะ อันนี้ เอาทิ้งเลย เอ เค เอ็ม เก็บมาครับ เออ โอเค อันนี้เราที่เราทิ้งเมื่อกี้ เออ แผ่นเกราะนะครับ แผ่นเกราะ เดี๋ยวเอา แหวนค่อนข้างมีเยอะนะ เดี๋ยวเอาแผ่นเกราะไปบ้างนะครับ โอเค <coughs> สำคัญอยู่นะ สำคัญ มีอะไรที่เราพลาดไปไหมฮะ ตรงไหนไหม มีหรือเปล่า ไม่มีนะ คิดว่า โอเค เดี๋ยวเราถือโอกาสนี้เข้า safe zone เลยดีกว่าไหม เพราะว่าของเต็มแล้ว จะไปหาของอะไรอีกมันก็น่าจะหายากแล้วแหละ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ airdrop มาปะ airdrop มา airdrop มา แต่ไม่รู้ลงตรงไหนนะ มาอยู่ มาอยู่ ถ้าถ้าลงไกลเกินก็ไม่ไปนะครับ แต่ว่าถ้าลงแถวนี้ก็โอเคนะ เออ โอ้โห ตกรีสอร์ทไปครับ <laughs> ไกลเกิน รีสอร์ทนู่นน่ะ ไกลเกินไปครับ ไกลเกินไป เดี๋ยวเราเข้า safe zone ตรงนี้เลยดีกว่า นะครับ โอ้ airdrop เอ้ย ดวงยังไม่มานะ ขี้เกียจวิ่งด้วยของมันเต็มเลยฮะ ดูดิ อะไรไม่รู้ครับ เยอะมากเลย มีคนดักปะ คิดว่ามีคนดักปะ นี่ไง ดัก ของจริงวะล่ะ เอส เค เอส โอ้โห อยากได้นะ ปืนดีนะเนี่ย บอกเลย เอส เค เอส ของดีนะ ของดีที่ทุกคนต้องหามาใช้นะครับ ทำไมผมได้ยินเสียงปืนแถวๆนี้ เฮ้ย ที่ผมได้ยินเสียงคนเดินแถวผมด้วย ข้างๆผมด้วยเมื่อกี้ โอเคครับผม ถึงเวลานะฮะ เออ นอนก่อน นอน เออ หนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ ก็ จดเพิ่มด้วยนะ รอบนี้นะ ในเดย์ที่เก้านะฮะ ทำเล่นไปนะ เฮ้ย โอ้โห จากหลายขีดเคยเป็นขีดเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> นะโอเค นะครับ แล้วก็ล่าถอยมาได้หมื่น เอ่อ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ ผมก็ ตบมือครับ นะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะมันก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปในการไลฟ์สตรีมของผมนั่นเองนะครับ ก็ฝากด้วยฝากด้วยนะไม่ยากไม่ยากนะ คนละไลค์คนละ subscribe subscribe นะครับผม โอเค นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ต้องกล่าวผมว่า ฝันดีฝีดันนะครับผม